Liu Bei barely managed to escape Cao Cao at the Changjiang.
หลังจากที่เล่า ปี่สามารถหลบหนีจากกองทัพของโจโฉ ได้
Afterwards, he met up with Sun Quan.
ตอนนี้เล่า ปี่ได้ร่วมมือกันกับซุนกวน
The two of them formed an alliance and repelled Cao Cao's navy that was invading the south at Chibi.
เพื่อจะต่อ ต้านกองทัพ ของโจโฉ ที่กำลังลุกลามมา ทางด้านเซ็กเพก
It was not long after that when Liu Bei occupied Jing province
แต่ว่า ความสัมพันธ์ครั้ง นี้ก็อยู่ได้
and set his sights on Yi as well.
ไม่จะยืนบักเมื่อเล่าปี่เข้ายึดครองเกงจิ๋วได้
Yi was a fertile land protected from the elements,
บริเวณ
a perfect base for Liu Bei in his quest to rival Cao Cao and Sun Quan for power.
เสฉวน เป็นพื้นที่ที่ดีใน การตั้งตัว ของเล่าปี่ ในการจัดการกับโจ
But the ruler of Yi was another member of Liu Bei's own family, Liu Zhang.
โฉและก็ซุนกวนที่ มี อำนาจที่ ยิ่งใหญ่ แต่ว่าตอนนี้นะ
Liu Bei agonized over the act of turning against his own kin to further his goals.
เสฉวน ได้มีผู้ปกครอง อยู่ที่มี แซ่เล่ามากับเล่าปี่นั่นก็คือเล่าเจียง ซึ่งเล่าปี่ไม่อยากจะทำการต่อสู้กับเครือญาติของตัวเอง
You're being foolish.
ที่ท่านกำลังทำอะไร อยู่
You place too much emphasis on a name.
เพียงเพราะว่าเขามีชื่อเดียวกับท่านนั่นเลย
You do realize that the land and the family of Liu are not the same thing.
คุณไม่กล้าจะโจมตีเพราะว่า เขามีแซ่
You have to stop closing your mind to that.
เดียว กับท่านนั่นเลย ท่าน ควรจะเปลี่ยนความคิดใหม่นะ
What are you saying?
หมายความว่าไงให้เปลี่ยนความคิดเลย
Close my mind? Then help me understand what this road is that I've been following.
รู้ไหมว่าสิ่งที่ทำอยู่มันคืออะไร
I have always been proud of my connection with the Imperial Han.
ฉันเชื่อมั่นในสายสัมพันธ์ ของ
It has given me courage and purpose.
ราชท่านของตระกูลฉัน แต่ว่าฉันไม่ควรทำ
What road should I take?
อย่างนี้
A man with no name has none.
แล้วฉันควรทำไง ถ้าหากว่าแซ่มัน ไม่มีความหมาย
What does a name matter?
มันจะว่ามี ความหมายฟังนะ
Now listen. You have before you an even more important road to walk, don't you?
ท่านรู้ไหม ว่าตอนนี้ท่านเดินโดยมีใครตามมาบ้าง นะ
Look at the fine men who have fought by your side.
ดู เหล่าคนผู้คนที่สิที่ตามคุณมา
Look at the people who have shared your wandering and your troubles.
เหล่า ผู้คน ที่เชื่อมั่น ในตัวของท่าน ในการแก้คำถามของท่าน
It's not your name that supported you. It is their strength and loyalty that have kept you on this path.
ชื่อ เพียงแค่ชื่อ ตระกูลอย่างเดียวนั่นไม่ได้หมายความ
Don't you know that?
ว่าคุณจะทำอะไรไม่ได้นะ
I should know it.
ฉันก็รู้
They are each like diamonds to me.
แต่ฉันไม่ได้เก่งอย่างนั้นดิ
As you are to them, you shine like a guiding light in all of their hearts.
เอาแต่ ท่านเป็นคนที่นำแสงสว่างมาเราสู่หัวใจของผู้คน
Isn't that enough for you?
แค่นี้คงไม่ใช่ปัญหาหรอก เดี๋ยวผมไม่ย่อให้เข้าใจง่ายๆคือเล่าปี่ไม่อาจจะโจมตี เล่าเจียงก็เบื่อเพราะว่าปีเครือญาติเดียวกัน ไอ้ Pang Tong ก็เลยบอกว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าจะเป็น เครือญาติเดียวกันหรือไม่แต่ที่สำคัญก็คือเล่าเจียงไม่ใช่ผู้ปกครองที่ดีแล้วก็การมีแซ่เดียวกันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเพื่อนกันหรือจะเป็นครอบครัวกันจริงๆก็เบื่อ สิ่งที่เล่าปี่ต้องทำตอนนี้คือการตั้งฐานที่มั่นของตัวเองก็เบื่อเพื่อหลังผู้คนที่ติดตามมาเบื่อ ไม่งั้นเล่าปี่ก็จะไม่มีฐานที่มั่นเป็นหลักแหล่งเลยแล้วก็ไม่มีกำลังมากพอที่จะต่อกรกับซุนกวนแล้วก็ตัวโจโฉได้เล่าปี่ต้องมองไกลๆตรงนี้นั่นคือสิ่งที่ Pang Tong พูดก็เบื่อ โอเค target ใน10 นาทีโอ้ Pang Tong เขาห้ามตายรับทราบแล้ว ก็คือ Pang Tong บอกว่าเล่าปี่เป็นคนดีก็ดีแหละแต่ว่าดีมากไปก็ไม่ดี <laughs> มันต้องมีเหลี่ยมบ้างเลยแต่ทำไม
We must go on,
เราต้อง ไป
even at the expense of virtue.
เด็กแล้วพวก คุณมาชัด
My friends, I ask that you place your trust in me and accompany me to a new future.
เชื่อใจฉัน แต่ฉันจะนำพาไป สู่ไออนาคตเอง
We shall swing around to the west.
เราจะไปทางตะวัน ออก
Zhuge Liang,
ไอ้ตะวัน ตก
I leave the rest to you.
Zhuge Liang
I understand.
ที่เหลือไปให้คุณจัดการนะ รับทราบแล้ว
Together we shall prepare the stage for victory.
และจะร่วมมือกันเพื่อชัยชนะ
The enemy is weakened by every base we take.
Liu Bei is a liar and a thief. He shall not have this land of Shu.
แล้วปี ไอ้จอมโกหก หัวขโมย
Prepare for battle.
ก้าวบุกพื้นที่เหรอเตรียมตัวรับมาเลย
Fight me now, for glory!
Get out of my way!
We cannot do the impossible. Fall back to your base for now.
ถอยอะไรตายซ้ายดู
Those who stand in the way of virtue shall fail.
อ้าวไม่นางมาเลยนี่
I have come for your head.
Get out of my way! Those who stand in the way of virtue shall fail.
An impressive feat. I will have to adapt my tactics to keep up.
Those who stand in the way of virtue shall fail. The enemy is weakened by every base we take.
จบ
This is an excellent forest.
โอเคพื้นที่ นี่บอกแล้ว
Perfect place to set up an ambush.
บอกว่าสำหรับการสู้โจมตี
Well done, my lord. Now watch me.
There you are. You shall not pass here.
อ๋อคุณอยู่นี่เองแกไม่ทางผ่านไปได้แล้ว
It's time to attack. The enemy doesn't stand a chance against us.
Those who stand in the way of virtue shall fail.
เฮ้ยกดผิดเป็นกดสั่งดีนะดูหรือแปลว่าตัวเลขม้าปุ่มนี้คนละปุ่มกันแย่ละฟรีๆกัน
The enemy is weakened by every base we take.
โอเคเดี๋ยวไปช่วยไอ้คนข้างล่างครับเบอร์ ตุ้มตุ้มตุ้ม เยี่ยมมากเลยหนุ่ม
You believe your wits are a match for mine?
From here, Liu Bei's forces are sitting ducks. Prepare your bows. We will fire on my mark.
โอเคกระทับเรือไอ้กระทับของเล่าปี่กันตะบาละ รอให้สัญญาณแล้วก็ยิงได้
Well, well, well.
Well ดูซิว่าใคร
Look at what we have here.
มา
Are you lost? You didn't really think you could pass so easily through a road like this.
แกคิด ว่าแกจะ ผ่านทางนี้ไปได้โดยง่ายๆโดยไม่มีใครคิดจะขวางอะ
I work for a greater purpose.
ฉันทำเพื่อ สิ่งที่ดีกว่า
It is a purpose that even I will risk my life.
แต่ว่า สิ่งที่ฉันทำนี่ก็มีความเสี่ยงต่อชีวิตของฉันเหมือนกันนะ โอเค
What fools come rushing through a forest?
ดูไอ้โง่ที่ผ่านพระป่าไป
This mistake shall be your last.
ดิ ดูบังทองมาช่วยแล้ว
Lord Liu Zhang, the peace of Chengdu.
ถ้าเราเจียง
We shall protect all.
และจะช่วยในการปกป้องความสงบของเฉิง
Those who stand in the way of virtue
ตูเอง
Get out of my way!
shall fail.
Let us be on. There is no chance of defeat with you on our side.
Those who stand in the way of virtue shall fail.
จบ โอเคแค่นี้แล้วก็เปลี่ยนแปลง
Do not allow them to bring war to our land.
ประวัติศาสตร์ได้ ครับเลย
We must protect the peace.
เมื่อกี้มาบอกว่า เราต้องคุ้มกันความสงบสุขของที่นี่จากคนที่นำพาสงครามมาโอเค
Those who stand in the way of virtue shall fail.
และ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนแปลง ประวัติศาสตร์ได้เลยก็คือตอน นี้ไอตัวบางทองไม่ตาย
My lord, possibly hostile forces approaching at great speed.
แต่ท่าน มีข้าศึกกำลังเคลื่อนที่มาด้วยความเร็วสูงเลยน่าจะเป็นการเสริม
From Liang, we believe. You are as good as they say. I'll have to work a bit harder to keep up.
You think to win alone? Learn how wrong you truly are!
Get out of my way!
อ้าวมีคนขอด่วน จัดไปตามคำขอ โอ้ย
I have come to fight those who forget honor and duty. Master Liu Zhang, there is no longer need to worry.
ถ้าเราเจียงเข้าช่วยแล้วไม่มีตัวห่วงข้าจะต่อสู้เพื่อความยุติธรรมและก็ความมีเกียรติยศเด้อ อุ้ยเฮ้ยขอดวลกันได้ดุอย่าแจมดิ เสร็จ มาตายออกมา
Get out of my way!
โอ้มาเขียวมาใต้มาแย่ ละ
You fight alone. I am impressed.
เฮ้ยลงได้ไงวะเอ้ย โอ้ยมันลุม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  เฮ้ยดวนเว้ยดวนดวน อยู่เนื้อดวน
It's nothing personal.
โอเค ในเมื่อบรรลุเราถอย
It's nothing personal.
มาต้องจบด้วย มันลุมกระทืบ
Hey, the enemy's a lot tougher than I thought.
เออรู้สักครู่
Get out of my way!
I've made a bother of myself, haven't I? But I am saved, thanks to you.
มาใต้น้องชายมาเสียว
Get out of my way! Those who stand in the way of virtue shall fail.
ตายหนึ่ง โอ้
Those who stand in the way of virtue shall fail.
Sorry I'm late. I'll be right there, brother.
Get out of my way!
ขอโทษจะมาช้านะมาแล้วพี่ใหญ่โอเคเตียวหุยมา
I am Zhang Bao, son of Zhang Fei.
ข้าคือเตียว เปาลูกชายของเตียวหุย
To battle, I shall guide my lord to victory!
I have come for your head.
จุลุกขอบคุณมาที่ช่วย
Most impressive, Master Liu Bei. Now I must follow your example.
โอ้ย จบอ่ะ โอเคผมเรากลับมาใหม่ครับ เลย
You think to win alone? Learn how wrong you truly are!
Get out of my way!
โอเคเกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยครับเลย
Those who stand in the way of virtue shall fail.
จบ
I have come to fight those who forget honor and duty.
โอเคเข้าบ้านละ
Master Liu Zhang, there is no longer need to worry.
เรียบร้อย
The enemy is weakened by every base we take.
เข้ามาไอ้หนุ่ม
Here I get out of my way. Get out of my way. Here I go.
You fight alone. I am impressed.
Get out of my way.
We must rouse ourselves for this fight!
มาเฉียว
Get out of my way.
เฮ้ยโอ้โหมันเร็วมาก
Those who stand in the way of virtue shall fail. It's nothing personal.
โอเค ถอยอ่ะดีไม่ทันอีกแล้วฟัก โอเคแล้วกลับมาใหม่ครับเลย เรานี้จะไม่ผิดพลาดแล้ว
What fools come rushing through a forest? This mistake shall be your last.
Lord Liu Zhang, the peace of Chengdu. We shall protect all. Fight me now, for glory!
Those who stand in the way of virtue shall fail.
Shall we advance? You should come along with me. It'd make it so much easier.
Get out of my way. Those who stand in the way of virtue shall fail.
I have come to fight those who forget honor and duty. Master Liu Zhang, there is no longer need to worry.
โอ้
Get out of my way! The enemy is weakened by every base we take. Those who stand in the way of virtue shall fail.
อ๋อมาเฉียว
You fight alone. I am impressed.
Here I go. Get out of my way. Get out of my way.
ใครมาขวางคาเมื่อกี้มาดิไหม
Get out of my way.
Do you realize you now have no place to run? This boulder will smash you to pieces!
โอ้
Get out of my way!
จบมาเฉียว
Those who stand in the way of virtue shall fail.
How could I have lost?
ฉันแพ้ได้ไง
What strength does Liu Bei possess that can surpass that of justice?
เราปี แข็งแกร่งยังไงได้เลย หรือว่าเราปีเป็นคนที่มีความยุติธรรมกันแน่ ไม่ดูหวังเราปีเอ้ยทุยไม่ดูหวังมาเฉียวเดี๋ยวก็ได้เข้าร่วมเป็นในคนพญาข้าเสือเบอร์
Fight me now, for glory!
มาใต้มึงก็เองกันเลย
Those who stand in the way of virtue shall fail.
You are as good as they say. I'll have to work a bit harder.
Get out of my way. Those who stand in the way of virtue shall fail. Those who stand in the way of virtue shall fail.
It is about time you arrived. It isn't easy.
โอเคเฮ้ยกดผิดไม่ได้บรรยากาศเดี๋ยวทาร์เก็ตเรียบร้อยครบหมดครับเว้ย GG
Well done, my lord. Now watch me.
Amazing. You have gained my respect.
อ้าวกาดกัปตัน
Sorry I'm late. I'll be right there, brother.
ไม่ต้องก็ มันจะจบได้ดุม
The enemy is weakened by every base we take.
I am Zhang Bao, son of Zhang Fei. To battle, I shall guide my lord to victory.
Here I go. Get out of my way. Those who stand in the way of virtue shall fail. Get out of my way. Those who stand in the way of virtue shall fail.
I have come for your head. I have survived until now through this chaos. You shall not so easily defeat me. Liu Bei fights! I fight too!
อ้าวโอเอียน
Get out of my way! Those who stand in the way of virtue shall fail.
You believe your wits are a match for mine?
Get out of my way!
โอเคเหลือคนท้ายละ
Get out of my way! Get out of my way!
เหนื่อยตายดุอึดดีจริง เล่าเจียง
Those who stand in the way of virtue shall fail.
เรียบร้อย
It was an unpleasant battle, but I thank you for your aid.
ขอบคุณมากทุกคน ที่มาช่วยเหลือ
Our path to the future begins here, from Shu.
ตอนนี้ อนาคตของเราเริ่มต้นขึ้นจากที่นี่
This victory is thanks to everybody's efforts.
I feel sorry about Master Liu Zhang.
ขอโทษด้วยท่าน เล่าเจียง
But it's good Chengdu has finally fallen.
แต่ว่ามันดีกว่าเฉพาะเฉิงตูนะ เรียบร้อยครับตอนนี้เราปีได้ปกครอง เสฉวนแล้วเว้ย อ้าวแล้วบังติ๊กเอ้ยบังทองหายไปไหน
I thank you.
ขอบคุณมาก
I know there would have been no victory without you, were it not for your loyalty.
ฉัน รู้แล้วว่าเราไม่ชนะถ้ามีบุคคล
I don't know how I would be able to go on.
No one's here because they want to follow the name of Liu.
เฮ้ย อย่าคิดว่างานพี่ใหญ่
I know we are here for only one reason,
ข้า มาที่นี่เพื่อ
and that is the vision that you've shown us all.
สิ่ง นั้นคือสิ่งที่ท่านได้ชูมาตลอดเวลา
You are our Lord regardless of what name you bear. It is your vision that holds us to you.
I shall not lose my pride in my name. However, no more will I be prisoner to it. From now on,
ตอนนี้
I shall fight only as myself.
ฉัน จะต่อสู้เพื่อสิ่งที่เชื่อมั่น มาร่วมมือกันเพื่อจบยุคเพื่อจบกียุคนี้โอเค
Together we'll put an end to the chaos.
โอเคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ผมขอบคุณที่เข้าดูผมพงมากครับไอ้บางส่วนที่ผมไม่ได้แปลนี่ไม่ใช่อะไรผมครับเพราะว่าผมเกาเข้าไม่ทันก็เบื่อ